เอาพี่น้องหมดเสียเวลาครับไปพบไปพ้อกับเจ้าของคนเดิม <laughs> น้องแอดครับผม
ครับ สวัสดีครับ
เอาน้องแอดสวัสดีครับเจอกันอีกครั้งเนาะ
ครับ
ทุกๆอาทิตย์เนาะทุกๆวันเสาร์วันอาทิตย์มาเจอกัน
ครับ ครับ
ช่วงนี้ฝนตกดีเดี๋ยวนี่
ครับ
<laughs> โอ้เละเละเบิดครับพี่น้องเอาทางมาแต่ว่าที่ว่า เอาน้ำสามปลาอุดมสมบูรณ์ทางนี้ครับพี่น้องมื้อนี้น้องแอดว่าได้ งัวมาให้พี่น้อง หลายตัวหลายโคมเนาะ
ครับ
โอ้มีแต่เด็ดๆตัวใหญ่ๆครับพี่น้องซึ่งงัวท้องซึ่งงัวแม่ลูกนะพี่น้อง สำหรับท่านไหนที่อยากจะได้งัวงามครับราคาบ้านๆเฮาไปเลี้ยงครับ พี่น้องในอยู่โซนทาง อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแถวสุรินทร์บุรีรัมย์ครับอยู่ใกล้เขามาชมหรือว่าเขามาเลือกซื้อได้ เอาพิกัดตั้งอยู่ไสครับน้องแอดครับ
อ่า บ้านหนองกับครับผม
บ้านหนองกับ
ตำบลหนองใหญ่ อำเภอสตึก
ตำบลอ่า หนองใหญ่เนาะ
ครับ อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์เนาะ
ครับ
เขาบอกเสียงดังก็ยังบอกกับผู้สาวเนี่ย
<laughs>
<laughs> มีหมูแซวได้พี่น้องเอา เอานี่ครับ เอาเบอร์โทรเบอร์โทรก่อนฝากเบอร์โทร
ไอ้ ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
สองสองแปด
สองสองแปด
หนึ่งหกเก้าห้าครับผม
หนึ่งหกเก้าห้า
ครับ
เอาใครสนใจกับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนี่เนาะ
แม่นครับ
เฟซบุ๊กล่ะ
เฟซบุ๊กแอดครับ แอดธวัชชัย
แอตวัชชัยเนาะ
ครับ
อ่าผู้ใดอยากชมตัวจริงก็มาชมได้ เอาไปตัวแรกแหกหมานเลยครับดอกมาเสียเวลา
ตัวไหนก็ได้ครับ
เอาตัวนี้เนาะ
ครับ
อ่าเป็นแม่แดงบดๆครับ ตัวนี้เป็นแม่แบบไหนครับแอด
แม่ท้อง หาเดือนครับพี่
โอ้แม่ท้องห้าเดือนนะครับ
ครับ
เอกสารใบหลอดทั้งนี้ครับการ
มีครับ
การรับประกันเป็นไหนก่อนเดี๋ยวพี่น้องเขามาเราอาจจะบ่ทันรู้
ไอ้ หนึ่งเดือนครับ
หนึ่งเดือนเลยเนาะ
ครับ ขาถกขาถอนโค้งสุดมดลูกออกครับ
หน้าด่างหางดอกสิเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องเห็นกะภายในหนึ่งเดือนพี่น้องเอามาแจ้งเลยขึ้นงัวขึ้นเงินกันเนาะ
ครับ แม่นไปเอาฮอดหม้องครับพี่
ครับ แบครับพอดหมองบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายเนาะ
บ่ครับ
ตัวว่าประกันทองกับภายในหนึ่งเดือนเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องเอาไปบ่มั่นใจได้พี่น้อง
ตรวจซ้ำได้ครับผม
เอาไปตรวจก่อนก็ได้ภายในหนึ่งเดือน
ครับมีคลิป ครับ
บ่ทองก็มาขึ้นเงินหรือว่าอยากได้ตัวใหม่ก็มาเปลี่ยนกัน
ครับ
เอาตัวแรกแหกมัน
ครับผม
แม่แดงสูงสูงใหญ่ๆหนาๆตัวนี้ทองก็พูดได้ครับ
ท้องกับ เค เอฟ ครับพี่
เค เอฟ
สามหนึ่ง
สามหนึ่งเนาะ
ครับ
เอาได้ยักเดือนตัวนี้
ห้าครับพี่
ตัวนี้ทอง เค เอฟ สามหนึ่ง ห้าเดือนเอกสารใบหลอดนี่นะครับแต่ว่า
มีครับมีครับ
เพื่อกระชับเวลานะครับพี่น้องเขา
ครับ
ว่าได้ให้เบิ้งนะครับพี่น้องอ่ะตัวนี้แม่แดงของ เค เอฟ สามหนึ่ง ห้าเดือน ตัวนี้ลูกโตที่ไหนพ่อลูกวะ
ที่สองในท้องครับพี่
ที่สองในท้องเนาะ
ครับ
พี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องเป็นถ่ายเบิ้งกันสูงประมาณร้อยเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบสี่ครับพี่
ร้อยสี่สี่อันนี้คือวัดมาแล้วเนาะ
ครับ แมนครับ
อ่าเป็นแม่ท้องสองกับ เค เอฟ สามหนึ่งห้าเดือนสูงที่ร้อยสี่สิบสี่ แข้งขาไม่มีปัญหานะครับพี่น้องเอานุ่มงามดีครับ ตัวนี้เปิดให้พี่น้องเท่าไหร่ครับน้องแอด
ไม่นี่เปิดซีปัญหาครับพี่
สี่หมื่นห้าพันบาทโอ้งวดตัวปกใจครับกล่องเคฟอีกหาเดือน
ครับ
เปิดไว้ในราคาแค่สี่หมื่นห้าได้พี่น้อง เอาราคานี่ต่อรองได้เนาะ
ได้ครับ
คืออยู่นี่ตัวรองได้ทุกโตแล้วก็ส่งฟรี
ร้อยห้าสิบโลครับ
ร้อยห้าสิบโลตัวนี้เดี๋ยวนี้จัดหนักเลยเนาะ
ครับ
อ่ามาคลิปแรกร้อยโลครับมาคลิป คลิปต่อมาส่งฟรีร้อยห้าสิบโลครับ อ่าพี่น้องนี่ ราคาต่อรองเลยครับตัวนี้เปิดไว้ในราคา สี่หมื่นห้าพันบาทครับอ้าว พี่น้องบ่มีตำหนิจักมอง อ่าเป็นแม่บดบดนะครับพี่น้องนี่ ของกับ เค เอฟ หาเดือน ส่งฟรีอีกร้อยห้าสิบกิโล อ่าตัวต่อไปเลยครับผม
ครับเท่านั้นครับ
อ่าตัวต่อไปอยู่ใกล้ๆกัน โอ้ตัวนี้อ่ะตัวนี้ อ้างไงครับพี่น้องนานเลยครับตัวนี้ อ่ะตัวนี้เป็นแม่แบบไหนครับ
แม่ท้องเหมือนกันครับ
แม่ท้องด้วยกัน
ครับ
ตัวนี้ท้องก็ไปครับตัวนี้
เจ็ดเดือนครับพี่เจ็ดเดือน
ฮะ เจ็ดเดือนเลยดิ
ครับ
โอ้โอ้ ท้องท้องที่ไหนพ่อรู้ปะ
ท้องที่สองครับพี่
ท้องที่สองท้องเจ็ดเดือนกับ
ครับ เค เอฟ ซี เก้าครับ
เค เอฟ สี่เก้าอ่ามีเอกสารใบหลอดนะครับตัวนี้หนาตันเลยครับตัวนี้
ครับ
ท้องเจ็ดเดือนเอาหนาหนาตันตันเลย อ่าแข้งขาใหญ่ นุ่มดีครับพี่น้อง อ่าถ่ายไงครับตัวนี้โอ้ หางไง สูงประมาณร้อย สี่สิบเด็ดปะ
บ้านร้อยสามแปดสามเก้าพี่
ประมาณร้อยสามแปดสามเก้าเนาะเอาตีตั้มไปครับพี่น้องตัวนี้
ครับ
ท้องกับ เค เอฟ สี่เก้า เจ็ดเดือน ตัวนี้มันได้หนาเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
อ่างไงครับตัวนี้อ่างไงหนาลึกตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่
ตัวนี้ก็เปิดสำคัญครับ
เปิดไปสำคัญคือสี่หมื่น
หาพันครับผมครับ
ห้าพันบาทเนาะ อ้าวพี่น้องราคางวดก่อนนะครับตัวนี้ แข้งขาใหญ่ๆ ไม่มีตำหนิเนาะ
บอครับผม
อ่าไม่มีตำหนิครับสูงประมาณร้อยสามสิบแปดนะครับอันนี้คือตีตามไป พร้อมกับ เค เอฟ อ่า สี่เก้าเปิดราคาเบาๆที่ปัญหา ราคาต่อรองได้นะครับแล้วก็ส่งฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบกิโล
ครับ
อ่า เดี๋ยวเราต้องถ่ายตรงนี้ ตัวต่อไปแล้วครับผม
ครับผม
ตัวต่อไปอู้เป็นกับแม่ยังไงครับพี่น้อง ตัวนี้กับแม่แดงสูงนะตัวนี้สูงเป็นแม่แดงบดๆเลย
ครับ
ตัวนี้กับทองเหมือนกันปะ
ท้องแรกครับพี่
เป็นแม่สาวทองแรกเลย
ครับ
ตัวนี้ได้เงาครับได้เงาได้สูงไง อ่าติดโบดพร้อมสูงประมาณร้อยเท่าไหร่นี่
ร้อยสี่สิบห้าครับพี่
ร้อยสี่สิบห้าบวกเนาะเสียงต่ำสายตาผมอาจจะร้อยห้าสิบ
ครับ
เขาตีต่ำๆไปร้อยสี่สิบห้านะครับ
ครับ
ตัวนี้ท้องกับใครครับ
ทองครับแจ็คพอตครับพี่
แจ็คพอตร้อยล้านเนาะ
ครับ
จักเดือน
หกเดือนครับพี่
ท้องหกเดือน
ครับ
เอาวันนี้ฮะช่วงแรกเอางวดท้องเลยพี่น้องไปลุ้นเอาครับพี่น้อง ตัวนี้ท้องแม่สาวท้องแรกกับแจ็คพอตร้อยล้าน อ่าห้าเดือนบ่
หกครับพี่
หกเดือนเนาะ
ครับ
โอ้พี่น้องหกเดือนนะพี่น้องแม่สาวท้องแรกหกเดือนเครื่องดำหกหางง่ายๆแล้วก็หางลำๆ เอาเบิ้งแผ่นหลัง พี่น้องเบิ้ง ลองฟัง สูงร้อย เอ่อสี่สิบห้า
ครับ
บวกเนาะ
ครับ
ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่
ตัวนี้เปิดไปสี่หมื่นหกพันห้าร้อยครับพี่
สี่หมื่นหกพันห้าร้อยบาท
ครับ
พี่น้องในแม่บดปูดแล้วก็แข้งขาใหญ่ๆ สูงประมาณร้อยสี่สิบห้า แล้วก็ท้องหกเดือน
ครับ
อ่าราคาต่อรองได้นะครับ ส่งฟรีอีกหนึ่งร้อยห้าสิบกิโล ตัวทองเข้มใหญ่ๆครับพี่น้อง พี่น้องโซนแถวๆ อ่าบุรีรัมย์สุรินทร์อยู่ใกล้พี่น้องนี่ ตัวนี้ราคาต่อรองได้นะครับ สี่หมื่น
หกพันห้าร้อยครับผม
หกพันห้าร้อยเนาะ
ครับ
อ่าพี่น้อง นี่เอาไปลุ้นเอาครับพี่น้อง ในงวดทองแรกนะครับตัวนี้ สี่หมื่นหกพันห้าร้อยบาทครับราคาต่อรองได้ส่งฟรีร้อยห้าสิบกิโล ผมมีตัวนี้จะมองเนาะ
บอครับพี่
อ่าพี่น้องตัวต่อไป
ตัวนั้นครับ
ตัวอู้ตัวนี้สีเม็ดมะขามเลย ตัวนี้ท้องอีกเดือนเตะ
ทองแรกครับพี่
ท้องแรกเดือน
ครับ
อ่าพี่น้อง
อันนี้ก็เจ็ดเดือนแล้วพี่
เป็นแม่ท้องแรกครับท้องเจ็ดเดือน
ครับ
คือการท้องเนี่ยคือประกันท้องมีวิดีโอคลิป
ประกันทองครับมีคลิปแมนครับ
มีคลิปวิดีโอการตรวจทุกตัว
ครับ
ตัวนี้แดงเข้มเลยนะครับพี่น้องนี่แดงเข้มสีเม็ดมะขาม เป็นแม่สาวท้องแรกสูงที่ประมาณร้อย สี่สิบห้าบวกเนาะ
ครับ
ตีต่ำๆหน่อยครับร้อยสี่สิบห้าบวก ท้องก็ไปครับตัวนี้
ซี วาย หนึ่งเจ็ดแปดครับพี่
ซี วาย หนึ่งเจ็ดแปดครับตัวนี้แดงเข้มเลย
มันจะมีห้อยลัมปี้นิดหน่อยด้วยพี่
อ๋อห้อยลำปีจุดน้อยๆเนาะ
ครับครับ
อ่าพี่น้องไม่ร้อยลำปีหายเรียบร้อยครับพี่น้องตัวนี้ เป็นแม่ท้องกับ ซี วาย หนึ่งเจ็ดแปด สูงที่ร้อย อ่าสี่สิบห้าบวก
ครับ
แต่ว่ามันมีจุด
ครับ
จุดมาหลายพี่น้องจุดที่เศร้าแล้วนะครับพี่น้อง
แมน
ตัวนี้ท้องเจ็ดเดือนก่อน
เจ็ดเจ็ดเดือนครับพี่
เจ็ดเดือนแล้ว
ครับ
แม่สาวท้องแรกครับ อ่าเจ็ดเดือนกับ ซี วาย หนึ่งเจ็ดแปดครับ อ่าพี่น้องแดงแดงเข้มๆเลย อ่าแต่ว่าที่มีร่องรอยของการเศร้าจากหายจากลำปีนะพี่น้องอ่าวัวประเภทนี้จะมีภูมิต้านทาน สูงตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่ครับสาวท้องแรกเจ็ดเดือน
ตัวนี้ เปิดเลยสี่สิบสามครับพี่
สี่หมื่นสามไม่วันนี้งวบป่องจัดโตครับพี่น้อง
ครับ
อ๋อสี่หมื่นสามพันบาท ราคาต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีอีกร้อยห้าสิบกิโล
ครับ
แต่ว่าบางทีเกินร้อยห้าสิบโลอะบางทีก็ส่งฟรีเนาะ
ครับ
แต่ถ้าคุยตกลงกันได้ครับ แม่สาวท้องแรกครับ บ่มีตำหนิจักหม่องครับ แต่ว่ากระแจงเบื้องต้นคือมันมีรอยจุด จากการเศร้าของลำปีนะพี่น้องเป็นจุดน้อยๆครับ แต่ว่าตัวนี้ผู้การท่านหลายเลยว่ามีร่องรอยอันใด เอาตัวต่อไปเลยครับผม
ครับพี่ตัวนี้ครับ
โอ้วันนี้งวดทองหลายเนาะ
ครับ
ตัดงวดทองเลยพี่น้องแบ่งปันไปเลี้ยงเลย อ่ะตัวต่อไปตัวนี้ทองแง่เฮือน
<laughs> ท้องแรกครับพี่
ทองแรกเฮือน
ครับ
เอาพี่น้องแม่สาวทองแรกตัวนี้ แข้งขาใหญ่ครับสูงประมาณร้อย
สี่สิบห้าบวกครับพี่
สูสูสูสีกันเนาะ
ครับ
สามที่โตเนี่ยครับร้อยที่สิบห้าบวกครับ นี่ตีต่ำๆไว้ครับพี่น้องเอาเนื้อหนังหนังหนาครับตัวนี้ ท้องจักเดือนแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้หาเดือนกว่าครับพี่
หาเดือนกว่าเนาะ
ครับ
ท้องกับไผ่
สองครับ เอส เค ห้ากับห้าห้าเก้าสี่ครับ
เอส เค ห้าเก้าสี่เนาะ
ครับ
พี่น้องเอกสารใบหลอดนี่นะครับ ตัวนี้ท้องหาเดือนกับ เอส เค
ห้าเก้าแปดเอ้ย
ห้าเก้าแปด สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าครับพี่น้องเอาหางใหญ่ๆครับผมปีปี หางงามครับพี่น้องเอานมปี อ่าแต่ว่าไข่ใหญ่นะตัวนี้คุกหางใหญ่ครับปี ตัวนี้เปิดไปเจ็ดบาท
ที่นี่เปิดไปสี่หมื่นหกห้าร้อยครับพี่
สี่หมื่นหกพันห้าร้อยบาทครับ วัวกล่องตรงเส้นใหญ่ๆพี่น้องแดงๆเนี่ย ไม่มีตำหนิเนาะ
บอครับพี่
สี่หมื่นหกพันห้าร้อยบาท อ่าเป็นแม่สาวท้องแรกครับพี่น้องแข้งขาใหญ่ๆราคาต่อรองเลยนะครับส่งฟรีอีกร้อยห้าสิบกิโล ตัวต่อไปเดี๋ยวพาพี่น้องผู้ชมตัวต่อไปนะครับเป็นแม่ลูกครับ ลูกแดงๆครับลูกแม่ แม่ลูกลูกแม่เนาะนี่เนาะ
ครับ
ลูกได้จักเดือน
บ้านสองเดือนกว่าจะเข้าสามครับพี่
ประมาณสองเดือนที่เข้าสามเดือนเนาะ
ครับ
แม่ก็จะสูงประมาณร้อย สามสิบห้าเนาะ
ครับ
ประมาณร้อยสามสิบห้านะครับแม่ลูกลูกแม่ แม่สูงประมาณร้อยสามสิบห้าเอากินหญ้ากินเก่งครับตัวนี้ แม่ลูกลูกแม่ แต่จะเป็นลูกตัวที่ประมาณตัวที่เท่าไหร่ครับ
ที่สองครับพี่
ตัวที่สองเนาะ
ครับ
อ้าวนี่ครับแม่ลูกลูกแม่ เปิดราคาเลยครับพวกนี้
สามเก้าครับพี่
สามหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องเอา
ครับ
จัดโปรพี่น้องแม่ลูกลูกแม่ครับนี่ลูกแข้งขาเงา พี่น้องเอาไปใส่หยาใส่ฟ้านี่คุณแม่เข้าเดียวครับนี่ สามหมื่นเก้าพันบาทครับแม่ลูกลูกแม่ อ่าเครื่องย่านฝนครับพี่น้องเพราะว่ามืดครึ้มมาแล้วครับพี่น้องขอขับเวลาจะน้อยนะครับ อ่ะเลยอยากดูข้อกับจะสอบถามน้องแอดเลยครับตัวนี้แม่ลูกลูกแม่ครับนี่ ลูกประมาณสองเดือนกว่า แม่สูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกนะครับ ราคาต่อรองเลยนะครับสามหมื่นเก้าพันบาท ราคาต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีร้อยห้าสิบกิโลครับ พี่น้องสามหมื่นเก้าครับแม่ลูกลูกแม่ ตัวต่อไปแล้วครับผมเอาเป็นแม่ลูกกันเนาะ
แม่ลูก ครับ
อันนี้ลูกปูลูกแม่
ลูกภูครับพี่
แม่ลูกลูกปูเนาะอ๋อพี่น้องแต่ว่าแม่คืออ่างไงแต่ตัวนี้
ครับ
เป็นแม่แดงบวดบวดครับแต่ว่าสูงร้อยเท่าไหร่นี่
ร้อยสี่สิบแปดร้อยสิบเก้าครับพี่
เนาะเบียดเบียดไปร้อยห้าสิบครับแต่ว่าแม่ตัวนี้อ่างไงหนาลึกครับตัวนี้
ครับ
อ่าผู้ใดอยากได้แม่บอกแม่พันธุ์ตรงนี้ไง อ่าลูกปูได้จักมือจักเดือนแล้วตัวนี้
ประมาณสามสี่เดือนครับพี่
ประมาณสามสี่เดือนเนาะ
ครับ
พี่น้อง แม่ลูกลูกปูแต่ว่าแม่นี่ โตบักไงนะพี่น้องเอา เลยอยากได้เอาเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ คมนี่เปิดเห็ดพี่น้องเท่าไหร่นี่
สามหมื่นห้าครับพี่
สามหมื่นห้า
ครับ
เอาพี่น้องอีกตัวละหมื่นกว่าบาทนี่ว่าตัวบักไงครับตัวนี้ครับ โอ้เจ้าแม่มันก็ บักหลายบาทนะพี่ตัวนี้ พี่น้องเบิ่งตัวนี้ตัวใหญ่นะครับตัวนี้สามหมื่นห้าพันบาทครับแม่ลูกลูกปูครับ แม่สูงเบียดเบียดไปร้อยเกือบร้อยห้าสิบครับ สามหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องเป็นงวดสองโต ต้มกะซี พี่น้องต้มไงนะครับ อ่า ไม่มีตำหนิเนาะ
บอครับพี่
อ่าพี่น้องเป็นงวดตัวบักไงปุ๊บนี่สามหมื่นห้าพันบาทราคานี้ต่อรองได้
ครับ
แล้วก็ส่งฟรีอีกร้อยห้าสิบกิโล
ครับผม
อ่ะนี่ครับ ตัวบักไงนะพี่น้องนี่สูงร้อยสี่สิบแปด แต่ว่าแม่ได้อ่างไงหนาลึกครับตัวนี้ ตัวต่อไป
ตัวไหนเลยพี่
เอาตัวใกล้ๆกันเนาะ
ครับ
เรื่องยานฝนตกครับพี่น้อง ยานไพ่มาแล้ว อ่ะตัวนี้ก็เป็นแม่แดง
แม่ทอง
แม่ทองด้วยกัน
ครับ
อ่าตัวนี้สูงใหญ่ครับพี่น้องอ่า หนังหนาตัวนี้ครับแดงแดงเข้มๆตัวนี้ท้องกับไผ่ตัวนี้
ทองสามเดือน เค เอฟ สามหนึ่งครับผม
ของเคฟ อ่าสามหนึ่งสามเดือน
ครับ ครับ
สูงประมาณร้อยสี่สิบเนาะ
ร้อยสี่สิบสามครับพี่
ร้อยสี่สามวันแล้วครับตัวนี้
ครับ
ท้องสามเดือนเนาะ
ครับ
ตัวนี้ได้ยาวครับตัวยาวหนังหนา ไข่ใหญ่ครับเครื่องดำ ไม่มีตำหนิเนาะ
บอครับพี่
ไม่มีตำหนิอ่าสูงสูงใหญ่ๆ ตัวนี้เปิดไม่เท่าไหร่
นี่เปิดที่ปัญหาครับ
สี่หมื่นห้าพันบาทเนาะ
ครับ
ท้องที่สามหนึ่งสามเดือนครับพี่น้อง เป็นลูกโตที่ไหนในท้อง
ที่สองครับพี่
ที่สองเนาะ
ครับ
อ่าพี่น้องเนี่ย งามครับตัวนี้สี่หมื่นหานะครับพี่น้องราคาต่อรองได้ อ่าตัวตัวที่ท้องมีคลิปวิดีโอการตรวจนะครับ
ครับ
อ่าราคาต่อรองได้ส่งที่ร้อยห้าสิบโล อ่ะ มีตำหนิเล็บมือเรื่องดีงามครับ ต้มงามกับต้มซี เอาตัวต่อไป
ตัวนี้ครับพี่
ตัวต่อไป ตัวนี้สุดท้ายปะ
แม่นครับ
เอาตัวสุดท้ายปิดคลิปพี่น้องเอาเด็ดเด็ดให้พี่น้องเบิ้ง ตัวนี้ก็เป็นแม่แดง โอ้หนอกตั้งหลังตรงครับพี่น้องเอา หนาหนาตันตันเลยตัวนี้ ตัวนี้เป็นแม่ท้องบ่
ท้องครับพี่
แม่ท้องก็เพื่อครับตัวนี้
ท้องครับแดงอลังการครับ
แดงอลังการอ้าวพี่น้องหนาตึบเลยครับตัวนี้ สูงร้อยสี่สิบเนาะ
ครับ
แดงอลังการจักเดือนครับตัวนี้
หกเดือนกว่าครับพี่
หกเดือนกว่า
ครับ
ท้องที่เท่าไหร่แล้วครับ
ที่สองครับผม
ท้องที่สองเนาะ
ครับ
แดงอลังการหกเดือนกว่าแล้ว พี่น้องเป็นรุ่นเอา ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้สี่หมื่นห้าครับพี่
สี่หมื่นห้าพันบาทเนาะ
มีติงนมอยู่นะครับ ติงนี่
อ๋อมีติงติงมีนมติงหน่อยหนึ่งพี่น้องเอา
นิดหน่อย ครับฟังผุนบ่
ตะเม็ดกับโพด
ครับ
อ่ะมองได้ที นี่ตอนนี้ก็จะบอกพี่น้องเบื้องต้นก็นะครับพี่น้องมีนมติงน้อยๆครับพี่น้องตะเม็ดกับโพด อ่าท้องอลังการแดงอลังการหกเดือนกว่า
ครับ
เปิดไว้ในราคา สี่หมื่นห้าพันบาทเนาะ
สี่ ห้าพันบาทครับ
ราคาต่อรองได้นะครับ ส่งฟรี
ฟังพุ่นแล้วครับ ติงเห็นบ่นิดหน่อย
อ๋อฟังนี่เนาะพี่น้องนี่หาง่ายๆเครื่องดำเครื่องดำนะครับ นมติงจะอยู่ฟังนี่เนาะ
เห็นบ่ครับนะ
ฟังนี่
นิดหน่อยเองครับ
อ่าน้อยๆครับพี่น้องอ่าน้อยๆแต่ว่ากับบ่ได้มีผลในการส่งดูนะครับ
ครับ
โอ้มื้อนี้ที่ว่า จัดเต็มงวดท้องเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
ให้พี่น้องไปรุ่นเอาคนมักรุ่นครับพี่น้องแล้วก็งัวแม่ลูกราคาเบาๆเพราะว่าจะเป็นอ่าแม่ลูกลูกแม่ลูกลูกแม่ พี่น้องฝนตกมาเนี่ยตรงงามๆแล้วหางัวไปเลี้ยง จะล่อให้งัวมันราคามันแพงครับพี่น้องมีเงินก็ เก็บไว้ที่เก็บไว้ครับพี่น้องให้มันออกดอกออกผล อ่าน้องแอดฝากเบอร์พี่น้องอีกรอบด้วยครับผม
ไอ้ศูนย์หกหนึ่งสองสองแปดหนึ่งหกเก้าห้าครับ
ครับผม ครับผมเอาสำหรับวันนี้ก็
ครับ
ขอให้โชคๆหมาให้เก้าครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ